โพสก่อนเลยเรื่องว่ายังไม่ได้รับเงินใดๆนิทานกับแม่นิทานก็หนิงว่าหนิงว่าก็เขาก็คงเดาไม่ผิดค่ะก็ก็ตามนั้นเขาเขียนก็คือแมยังไม่ได้รับเงินจำตัวเลขไม่ได้ว่าว่าได้รับมาแล้วเท่าไหร่น่าจะประมาณไม่น่าจะไม่น่าจะเกิน50,000 0บาทในปีแรกที่มีการตัดสินค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็เป็นเรื่องของ เอ่อต้องบอกว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนิงมีทนายดูแลก็เป็นเรื่องของทนายให้ทนายเป็นคนดูแลไปค่ะซึ่งเงินทั้งหมดเนเท่าไหร่เงินทั้งหมดเอ่อจาก10ล้านเหลือ6ล้านแล้วก็เหลือ3ล้านแล้ว3ล้านหนิงก็ให้ผ่อนอีกเอ่อปีละห0,000 0แต่หนิงไม่แน่ใจว่าให้ผ่อน จำนวนกี่ปีหรือว่ารวบรวบเท่าไหร่เอาจริงคือมันก็เกือบ2ปีแล้วค่ะก,ก็ก็จําไม่ได้เหมือนกันแต่ณปัจจุบันเป็นอย่างรนักการเงิประการที่ถ้าหนิงจําไม่ผิดตัวเลขน่าจะแค่ประมาณปีแรกก็คือถ้าจำอ,อันนี้ต้องขอโทษนะคะถ้าตัวเลขมีการผิดพลาดคือน่าจะสักประมาณ3 0 0แสนกว่าบาทอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีความคาดหวังว่าเราจะได้ผลการดำเนินที่คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะ ในส่วนตัวนะทำงานตอนนี้ก็แอบแอบลืมเรื่องนี้ไปพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวคล้ายๆแบบนี้กับคดีของแบบว่า,าท่านอื่นๆอ,อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนถามกันถึงในเคสของหนิงขึ้นมาว่าว่าได้รับแล้วหรือย,อยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคิดขึ้นมาแล้วถามหนิงว่าหนิงอยากได้ก้อนนี้ไหมหนิงก็ตอบได้อย่างแบบชัดเจนว่าหนิงก็อยากได้อะมันก็ไม่ใช่อยากได้เพื่อเอามาทำให้เรา เรารวยขึ้นหรือว่าอะไรใดๆแต่ว่ามันคือสิ่งที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอะคืสิทธิ์เราเอาแวไสิทธิ์พวกนี้จะได้รับที่เราเรียกร้องไปมาใช่มันเออมันคือสิทธิ์ที่เราควรจะได้แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่จากสี่เหลือหกเหลือสามแล้วก็ผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ควรที่จะต้องได้ซึ่งตอนตอนนี้ในแง่ผมคดีพี่หนิงให้ทนายตามอะไรยังไงบ้างไหมคะคือทนายเป็นคนดูแลไปซึ่งทนายเองเขาก็ตามเป็นเป็นเป็นเรื่อยๆจริงๆอ่ะหนิงก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านแชท ก็เขาก็จะมีส่งอัปเดตมาเป็นเป็นพักๆแต่ว่าด้วยความพอพอ,พอไลน์แชทมันเยอะอะแล้วแล้วมันเยอะมากหนิก็ชอบแบบดีลิท all ทีเดียวเลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้ได้ไปตามดูอัปเดตเท่าไหร่เพิ่งได้มาอ่านตอนที่โอเคมันมีข่าวขึ้นมาค่ะจริงพอพอมันเป็นเป็นข่าวยออะไรขึ้น,นมาเป็นที่คาดมายปะมาณคือเรารู้เลยนะว่าอเรื่องชันนี่แหละก็คงประมาณนั้นเพราะมันค่อนข้างชัดเหมือนกันค่ะแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ คือโดยข่าวมันไม่ได้มีอะไรที่ที่มีความเสียหายที่มันกระทบผิหนิงก็แค่ว่าโอเคมันมีเรื่องช่วงนี้ที่แบบว่าหลายๆคู่ที่มันมีเรื่องอยู่เนอะแล้วก็คดีของคุณแม่กับกับอีกคู่หนึ่งต้องพวกเข้าพูดกันหรือว่าเขาก็ยังไม่ได้หรืออะไรมันก็เลยนักข่าวเขาก็น่ารักเนอะเขาก็ช่วยตามกันว่าแล้วของหนิงได้แล้วหรือย,อยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันมีข่าวเยน้อนปุ๊บเขาต้องมีคันย่ากับปาิตาเป็นยันเนอร์ข่าวต้องย้อนกลับมาว่านี่นี่เบิ้ลต้นเบิร์ต้นเบิ้ลต้นมาก่อนเลยไม่เป็นไรค่ะชินแล้วแต่ว่าเอาเป็นข่าวหนิงกับย่ารักกันจะดูน่ารักกว่าค่ะข่าโมเมนต์โมเมนต์น่ารักค่ะข่าวเราเป็นอะไรต้องว่านี่ต้องจัดการอย่างหนิงปาิตาถึงจะมีวันนี้จัดการแบบหนิงปาิตาถึงจะมีวันนี้ เอาเอาเอาในวิธีที่ถูกที่ควรแบบหนิงหนิงละกันนะคะคือหนิงก็มีวิธีจัดการหลายๆแบบแหละทั้งบู๊ก็ผ่านมาเยอะละซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีหรือว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการที่ค่อยๆใช้สติแล้วก็ช้าๆแล้วประเทศไทยก็มีกฎหมายก็ให้ใช้กฎหมายนั่นแหละเป็นตัวตัดสินมันจะได้ไม่มีอะไรที่มันพลาดเพราะอย่างน้อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยมันทําให้เราเองเราก็ไม่ไม่ได้ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์อะ่ะมันคือการใช้เหตุและผลนะคะ คนมาถามคิดหลับหรือว่ามาขอเม่กนะีนโอ้ค่ะเพยบห <c oughs> นิงก็จะได้แค่พูดว่าใจเยน็นๆเดี๋ยวมันก็ดีเองห <c oughs> ลับหูหลับตาไปข้างนึงเดี๋ยวมันก็ดีเองก็คือเข้าใจนะว่าเวลามันผ่านไปแล้วแล้วพอมันถูกพูดถึงมันดูง่ายแต่นวันนั้นน่ะมันก็เป็นอะไรที่ชาเลนจ์หนิงก็จะบอกทุกคนว่าดีเกิดเรื่องแล้วดีเราก็จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองให้แบบว่า อารมณ์เราแบบดีขึ้นมีสติมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนละถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะไปเลยไปไหนอถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนเหรอไปแล้วค่ะลุยแล้วค่ะมีอะไรให้หนิงช่วยไหมคะแต่ถ้าเป็นนิดเดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นๆคิดถึงลูกเยอะๆค่อยๆเราถ้าเราไหวอยู่ล้วก็เราก็ทนทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่วันนี้ลูกเราคือเข้าใจในทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกูเกิล เข้าใจค่ะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ก็ยังยังทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะยังชื่นชมนิลินว่าขอบคุณมากที่แบบว่ามีลูกคนนี้ที่พ้อที่จะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เป็นเด็กที่แบบพยายามทําทุกอย่างให้ให้เราได้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะเออยังไม่มีคนมะจีบน คนจีบเยอะค่ะแต่แ่ยังไม่เปิดใจค่ะเดี๋ยวไว้รอลูกเลือกค่ะว้าวอันนี้ด้วยปะคะโอ้ยเยอะในงานนี้ก็มีทั้งสี่ห้าคนรถไฟชนกันค่ะโอ้โยไม่เล่นไม่เล่นไเล่นพูดจริงๆค่ะเหรอพูดจริงเอา้าโกหกทำไมละ่ะทั้งชายหญิงหรือว่าชายอย่างเดียวก็คือไม่ปิดค่ะหมดเลยค่ะ อยู่ในงานนี้เหรออยู่ในงานนี้ประมาณ4ี่นคนค่ะสามารถเอาไปเนได้ไอ,อะไรนะสนามารถเอายื่นายอินเสิร์ตเอายื่นถ่ายอินเสิร์ตแบบที่คุณเบ์คุณโอเมื่อกี้เหรอคะยังไม่หรอกเอาจริงคือตัวเองนหนิงต้องบอกอย่างนี้นะหนิงยังไม่ได้พร้อมที่จะคือคนมันหนิงว่าถ้าไม่มีใครที่เข้ามาหรือไม่มีใครที่มาพูดคุยด้วยอ่ะหนิงว่ามันเป็นเรื่องแปลก ถ้าหนิงไม่มีเลยหนิงคงต้องพิจารณาเองว่าทําไมหนิงถึงไม่มีเลยถูกป่ะคะแต่นวันนี้ก็ยังคงยืนยันคําเดิมว่าหนิงยังไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าลูกหนิงยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนิงอยากที่จะให้เขามีความสุขที่สุดในในทุกๆวันคือแต่ละครอบครัวมีบริบทต,ต่างกัน แล้วแต่ว so ่าไม่ได้หมายความว่าการที่คนที่มีเขาผิดนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคือแต่ละคนมันก็จะเลี้ยงมันมีการใช้ชีวิตต่างกันนะในมุมของหนิงหนิงรู้สึกว่าหนิงสบายใจที่จะเป็นโสดแบบนี้ค่ะแล้วคุณหนิงรู้สึกยังไงครับการที่คุณโอ๋คุณมีแล้วเขาก็ชมกระชวนเราอยากมีก็มีได้หนิงอ่ะเป็นพวกชอบเสพโมเมนต์หนิงเสพโมเมนต์เพื่อนอ่ะหนิงก็แฮปปี้แล้วแต่ถ้าเรามีเอ็มมันจะแบบว่าดับเบิลก็มีกับพี่ย่าก็โอเคแล้วเออ เรื่องหนึ่งเรื่องพี่เมนี่หน่อยในส่อนราวที่ทำกับว้ายทำไมโบ๊มาถึงนี้เลยเป็นยังไงบ้างพี่หนิงส่งไหต้องดังใจยอะคือจริงๆต้องบอกว่าในส่วนเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยหนิงก็ต้องอันนี้คือพูดจริงๆว่าไม่ได้รู้ในดีเทลลึกขนาดนั้นก็จะทราบเฉพาะแค่เรื่องที่ ได้ยินแล้วก็เป็นคนที่ถ้าได้ยินแล้วไม่ได้มาเล่ากับปากหนิงเองอ่ะหนิงจะเป็นคนไม่เดินเข้าไปถามเพราะหนิงเชื่อว่าทุกอย่างเวลาที่คนมีเรื่องเขาก็จะมีความแบบรุ่มใจอยู่แล้วก็จะไม่ไปถามสกิ๊ดติ๋งให้แบบว่าเขาจะต้องกุ้มใจเพิ่มขึ้นมาอีก สิ่งที่ทำได้ก็คือทำงานทำงานทำงานเพราะจริงๆเนี่ยด้วยตัวนิงเองอวิธีการในการที่ทําให้หายกุ้มใจในหลายๆเรื่องหรือว่าทําให้ลืมเรื่องเศร้าๆไปได้ก็คือหาอะไรทําแล้วก็ทํางานแล้วก็โฟกัสกับงานพี่เบย์เขามีปรึกษาไหนมนในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเขาเครียดมานรรานมากกับเรื่องนี้คือ <c oughs> อย่างที่บอกว่า <c oughs> อย่างที่บอกว่าส่วนตัว <c oughs> เขาไม่ได้มาคุยโดยตรงกับหนิงหนิงก็จะได้ยินแค่แพรมจากเพื่อนๆคนอื่นๆจากมดดําจากอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะ เข้าไปถามแบบชัดๆกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาเดินเข้ามาที่จะคุยกันนิงๆก็คงเป็นกําลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะนใในะคือหน้าที่ของคนเป็นเพื่อนอนะทาได้ดีที่สุดก็คือเป็นกําลังใจให้ถ้าเขาอยากจะให้เราช่วยอะไรถึงเวลาเขาก็จะบอกเราเองอย่างนาของพี่เมย์หละคนบอกว่ามันมีคนแบบนี้เหรอที่รักเพื่อนขนาดนี้ยอมให้ผมสิบล้านเพื่อนเนี่ยเพาเป็นคนอย่างนั้น่ิสัเขาจริงๆแล้วอะ ในส่วนของหนิงหนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้นค่ะนะหนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้นโอ้อหพี่เลี้ยเป็นคนแบบใจรักใจกับคือท่านพูดถึงความรักเพื่อนอ่ะมันก็มีหลายบริบทเนาะหนิงว่าหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ใจรักเพื่อนแต่หนิงอาจจะไม่มีตังเหมือนพี่เมย์ไงแต่ถ้าวันหนึ่งที่หนิงมีตังเหมือนพี่เมย์หนิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวหนิงเองจะให้อย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาต่อให้หนิงไม่มีตังแต่เพื่อนหนิงอยากให้หนิงทําอะไรทุกเรื่องซึ่งบางเรื่องมันไม่ควรทําบางอย่างนก็ยังทําให้เลยอ่ะ ตอนนี้หนิงตอนนี้หนิงก็อยากจะขอวอนทุกๆคนที่ดูโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็ช่วยสนับสนุนงานหนิงทุกทุงานนะคะเพราะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกจะต้องหาเงินค่ะไม่มีให้ใครยืมค่ะแต่แต่มีคนทักมาบ้างไหมคะทักไม่ยืมเงินเหรอคะไม่มีของหนิงไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าใครทักมายืมเงินหนิงปุ๊บหนิงบล็อกเลยทันทีค่ะเพราะว่าหนิงไม่อยากทะเลาะกับใครใดๆค่ะมีแต่ว่าอยากจะไปยืมเขาตอนนี้แล้วก็ถ้าใครติดเงินหนิงอยู่ก็ช่วยเอามาคืนหนิงด้วยเพราะว่าไม่รู้มีหรอ ก็มันก็มันก็มันก็ปราบปปราบไปใช่มันก็คือแค่ปราบไปก็แค่เอามาคืนหนิงด้วยใครที่ยังติดอยู่ก็แค่นั้นเองเลยหลักแสนแล้วเขาไม่ยอมมาคืนแล้วชักทีแต่ล้านก็อ้าวก็มีหลายคนด้วยเหลืออีกตั้งเท่าไหร่ตั้งเหลือกี่ร้านล่ะใช่ป่ะใช่ป่ะก็มาคืนหนิงด้วยหนิงก็ยังอยากได้อยู่เพราะหนิงก็เสียค่าทนายไปเยอะเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะ